สวัสดีครับ พบกับรายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศว่าเราสามารถเพิ่มชื่อของเราลงไปบนป้ายทะเบียนรถได้ ผมคนหนึ่งเลยครับที่อยากจะเอาป้ายทะเบียนรถตัวเองไปเปลี่ยนให้มันเท่ๆคูลๆแต่มันมีกฎเกณฑ์และมีหลักอะไรที่ต้องทำตามบ้าง เราไปชมกันเลยครับ หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งคือบรรทัดแรกหรือว่าบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีตัวอักษรประจำหมวดตัวที่หนึ่งตัวอักษรประจำหมวดตัวที่สองและหมายเลขทะเบียนไม่เกินสี่หลักโดยแผ่นป้ายทะเบียนรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนอาจประกอบด้วยตัวอักษรมากกว่าสองตัวหรือตัวอักษรผสมสระหรือวรรณยุกต์หรือตัวเลขก็ได้ครับ สองครับบรรทัดที่สองเป็นตัวอักษรแสดงชื่อกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดที่จดทะเบียนเว้นแต่กรณีจดทะเบียนที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาให้ใช้คำว่าเบตง ทั้งนี้ตัวอักษรให้ใช้ตัวอักษรไทยและหมายเลขทะเบียนให้ใช้ตัวเลขอาราบิก และทั้งตัวเลขและตัวอักษรให้อัดเป็นรอยดุลข้อสามนะครับกรณีที่แผ่นป้ายทะเบียนรถมีตัวอักษรประจำหมวดมากกว่าสองตัวอักษรหรือมีตัวอักษรผสมสระหรือวรรณยุกต์ให้ขอบแผ่นป้ายทะเบียนรถดังกล่าวไม่ต้องอัดเป็นรอยดุลและเครื่องหมายตัวเลขและตัวอักษรใช้เป็นลายพิมพ์โดยการกำหนดตัวอักษรประจำหมวดให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่อธิบดีประกาศกำหนด ข้อสี่การกำหนดชื่อเฉพาะดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อกฎหมายที่เกี่ยวข้องและต้องได้รับอนุญาตกรณีที่ผสมกันแล้วมีความหมายในทางลบหรือเป็นคำไม่สุภาพจะไม่อนุญาตให้ใช้เป็นตัวอักษรในแผ่นโดยเด็ดขาด ข้อห้า รายได้ต้องเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.และจะเริ่มประมูลได้ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งป้ายแหมพอได้เห็นราคาแล้วก็เงื่อนไขการเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถเป็นแบบพิเศษแล้วเนี่ยความอยากของผมก็ลดฮวบลงไปทันทีครับแต่ถ้าคุณผู้ชมยังอยากทำอยู่ก็ตามสะดวกได้เลยนะครับแล้วกลับมา Need to Know กันได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีหนึ่งทุ่มตรงทาง YouTube แล้วก็ Facebook ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ